เศรษฐกิจนิดหนึ่งนะฮะคือโครงการคนละครึ่งเนี่ยแม้ว่าจะมีการอธิบายกันหลายครั้งหลายหนนะคุณทิยาว่ามันเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ก็ยังมีคนพยายามไม่เข้าใจอยู่
<chuckles>
นะว่าทำไมคนละครึ่งคนจนไม่ได้ใช้อย่างงู้นอย่างนี้เขาบอกมันเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่โครงการเยียวยา
ค่ะ
นะก็ก็และที่สำคัญเนี่ยเขาก็เปิดให้ลงทะเบียนตั้ง ยี่สิบสามสิบ ล้านคนเนี่ยนะ ตั้งสองรอบทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่นะ วันก่อนนี่มี Facebook ขออภัย Twitter นะคุณหมอทศพรเสรีรักษ์นะ คุณหมอทศพรเนี่ยโพสต์เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง บอกว่าไปซื้อข้าวเหนียวปิ้งเนี่ย ตกใจชิ้นเล็กนิดเดียวสิบห้าบาท ที่ตกใจกว่านั้นเจอน้องท่านหนึ่งสแกนสิทธิคนละครึ่ง มือที่จับโทรศัพท์ยื่นออกมาประดับด้วยแหวนเพชร แล้วน้องก็เดินกลับไปขึ้นรถเบนซ์ในขณะที่คนจนอีกหลายๆคนไม่ได้สิทธิ์ที่ได้สิทธิ์ก็คือ ก็ไม่มีเงินจะจ่ายครึ่งแรก โอ้นี่นี่พล็อตนี้มาแล้วนะครับพล็อตนี้ดราม่าสุดๆเลยคือหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้นะมันจริงหรือเปล่านะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นก็คือคุณหมอเนี่ยพยายามจะบอกว่าทำไมคนรวยได้ คนจนไม่ได้ หรือคนจนบางคนได้สิทธิ์คนละครึ่งแต่ไม่มีเงินไปเติมไอ้ครึ่งแรกก็เลยไม่ได้ประโยชน์จากโครงการคนละครึ่ง
อืม
นะฮะ แล้วก็ มีคนมาเม้นก็ในทำนองเดียวกันกับคุณหมอนี่แหละคือคนอื่นเนี่ยผมไม่ผมไม่ ไม่สนใจนะเพราะเราก็ไม่รู้ใครแล้วก็แต่คุณหมอทศพรเนี่ยเป็นอดีตสส
ค่ะ
หลายสมัย นะ คือมามาพลอตแบบนี้ โครงการคนละครึ่งเนี่ยเขาไม่ได้
ไม่ได้จำกัดคนรวยคนจนค่ะ
เออไม่ได้เอาหลักเกณฑ์เรื่องรายได้มา
คือจะรวยระดับหมื่นล้านเนี่ยก็มีสิทธิ์ในการที่จะใช้โครงการคนละครึ่งได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณหมอไปเจอใครใส่แหวนเพชรเม็ดเป้งๆแล้วก็ไปซื้อแล้วใช้คนละครึ่งเขาไม่ผิดค่ะ
เออนะ ฮะ
ไม่ผิดเลยค่ะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้ประเด็นที่บอกคนจนอีกหลายคนไม่ได้สิทธิ์เนี่ย อันนี้ก็อีกแล้ว
อันนี้ก็ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะรวยจะจนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้ารับโครงการนี้และหรือรวมถึงถ้าหากว่าเข้าไม่ถึง
อ่า ฮะ
เป็นแบบจนจริงๆ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในขณะที่คุณนันทิยากับผมได้คนละครึ่งเนี่ยรัฐก็เติมเงินพิเศษให้ไปอีก
ค่ะ
ให้กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ค่ะ
ก็พูดกันหลายรอบแล้วนะ
ค่ะ
ก็ยังมีเนี่ยอุตส่าห์พล็อตประเด็นดราม่าอะไรขึ้นมาอีกแล้วไอ้ประเภทแบบคนจนที่ได้สิทธิ์ไปก็ไม่มีเงินจะจ่ายครึ่งแรกขนาดนั้นเลย
<chuckles>
<laughs> นะ
คือมันก็มีแหละมันก็มีที่ ด้วยปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
ฮะ
มันก็อาจจะทำให้การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันน้อยลงแต่ก็ไม่ได้แปลว่าโอ้โหไม่มีเลย
อ๋อ
สัดส่วนมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่คุณระดับคุณหมอทศพรเนี่ยแกจะไม่รู้เรื่องนี้เชียวหรือว่าโครงการนี้มันเป็นยังไง
ฮะนะผมยังรู้เลยเนี่ยนะผมไม่ได้เป็นหมอผมยังรู้เลย
คือชาวบ้านร้านตลาดยังรู้เลยอ่ะระดับคุณหมอยังไม่รู้เชียวหรอแต่ออกมา
อ่า
ออกมาในมุมเนี้ย
ฮะ
มันก็ทำให้คนที่เข้าใจผิดบิดเบือนไปได้นะคะทีนี้อีกมุมหนึ่งของโครงการคนละครึ่งค่ะที่มีคนเขาบ่นกันอุบเลยนะคะก็คือเรื่องของการเสียภาษี
ภาษี อืม
ของเหล่าแม่ค้าทั้งหลาย ก็ยังย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ทุกคนที่มีรายได้ต้องเสียภาษีนะคะ
ครับ
เขาไม่ได้จำเขาไม่ได้มีเงื่อนไขว่าถ้าเป็นแม่ค้า ไม่ให้เสียภาษีหรือไม่ต้องเสีย
อ่ะเป็นนักข่าว เป็นนักข่าวต้องเสีย
ไม่ไม่ได้ หน้าที่ของประชาชนคนไทยทุกคนที่มีรายได้ต้องเสียภาษีค่ะ
ฮะ
นั่นหมายความว่าไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรแล้วท่านมีรายได้และถึงขนาดที่ต้องเสียภาษีกันเป็นแสนเนี่ย รายได้ต่อปีของท่านเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองล้านแน่ๆนะคะล้านกว่าสองล้านแน่ๆเพราะฉะนั้นคนที่ต้องเสียภาษีกันทุกปีหรือทุกเดือนที่ถูกหักภาษีไปเนี่ยเขาก็จะตั้งคำถามได้ว่า
ครับ
และทำไมฉันต้องเสีย
เออ
และทำไมคุณไม่เสีย
อ่า
คุณเอาสิทธิอะไรในการที่คุณจะไม่เสียภาษีนะคะ